เพียงไม่กี่วินาทีหลังฟ้าผ่าลงปราสาทนครวัด มีผู้คนล้มตายสามศพ คำถามคือ นี่เป็นแค่อุบัติเหตุ หรือการเตือนไม่ให้มีพิธีถอนคำสาป วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกา ณ ปราสาทนครวัดแห่งกัมพูชา มรดกโลกที่เก่าแก่กว่า 800 ปี เกิดเหตุการณ์ที่จะทำให้ใครหลายคนต้องตั้งคำถามกับสิ่งที่พวกเขาเชื่อมา ท่ามกลางสายฝนและเสียงฟ้าร้อง ชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่งกำลังประกอบพิธีบวงสรวงบนปราสาทศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แต่แล้วสายฟ้าผ่าลงมา ในพริบตาเดียวสามชีวิตดับสูญ อีก 10 ต่อ 10 คนบาดเจ็บสาหัส หลายวันก่อนหน้านั้น มีการประกอบพิธีกรรมพิเศษ พิธีถอนคำสาป คำสาปโบราณที่เก่าแก่กว่า 500 ปี คำสาปของพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 คำสาปที่ว่า ผู้ใดทรยศต่อข้าหรือทายาทของข้า ผู้นั้นจะต้องถูกสาปแช่งให้พินาศไม่สิ้นสุด ถูกพิชิตโดยอำนาจต่างชาติ ถูกสังหารจนสิ้นเชื้อสาย ปราศจากความเจริญรุ่งเรืองทั้งหมด และตำนานเล่าว่า คำสาปนี้เริ่มมีผลตั้งแต่แตงหวาน ชาวนาผู้โค่นล้มกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ หลังจากนั้นกัมพูชาก็ประสบแต่โศกนาฏกรรม การตกเป็นเมืองขึ้น บางคนเชื่อว่าคำสาปนี้ยังคงอยู่ และพิธีถอนคำสาปที่ประกอบขึ้น อาจไม่ได้ทำให้มันหายไป แต่กลับปลุกมันขึ้นมา เมื่อข่าวเหตุฟ้าผ่าแพร่ออกไป รัฐบาลกัมพูชาตื่นตระหนก รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวเรียกร้องให้อย่าเผยแพร่ข้อมูลเชิงลบที่ส่งผลต่อการท่องเที่ยว โฆษกรัฐบาลสั่งให้สื่อข้ามการรายงานเหตุการณ์นี้เพื่อผลประโยชน์ของชาติ แต่ทำไมพวกเขาถึงกลัวขนาดนั้น ฟ้าผ่าเป็นการลงโทษจากสวรรค์ เป็นลางร้ายที่เกิดขึ้นเมื่อมีคนทำผิดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือนำความโชคร้ายมาสู่ประเทศชาติ และประวัติศาสตร์ก็พิสูจน์ ปราสาทตาแก้วโบราณที่สร้างมานานกว่าพันปี ไม่เคยสร้างเสร็จสมบูรณ์ เพราะถูกฟ้าผ่าระหว่างการก่อสร้าง คนโบราณมองเป็นลางร้าย จึงละทิ้งปราสาทไปตลอดกาล ตำนานเล่าว่า เสียงฟ้าร้องและแสงฟ้าผ่า เกิดจากการต่อสู้นิรันดร์ระหว่างเทพธิดามณีเมขลากับอสูรร้ายรามสูร เมื่อมณีเมขลาขว้างลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์ แสงวาบจะปรากฏ เมื่อรามสูรฟาดขวาน เสียงฟ้าร้องจะดังกึกก้อง แต่เมื่อฟ้าผ่าลงมาระหว่างพิธีกรรม นั่นหมายความว่าดุลยภาพศักดิ์สิทธิ์ถูกทำลาย บางสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ผู้คนเริ่มกระซิบกัน ฟ้าผ่าหลังพิธีถอนคำสาปไม่ใช่การบังเอิญ มันเป็นสัญญาณ สัญญาณที่บอกว่าพลังงานโบราณที่ถูกปลุกขึ้นไม่ยอมหายไป นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่า ฟ้าผ่าเกิดจากการคายประจุไฟฟ้าในเมฆ และปราสาทนครวัดอาจไม่มีระบบป้องกันฟ้าผ่าที่เพียงพอ เมื่อยืนในบริเวณที่กระแสไฟฟ้าผลาญพื้นดิน แต่คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไม่อาจล้างความกลัว ความเชื่อที่ฝังรากลึกในหัวใจผู้คนได้ เพราะสำหรับพวกเขา นี่ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ นี่คือข้อความจากอดีต วันนี้ปราสาทนครวัดยังคงยืนหยัดอยู่ นักท่องเที่ยวยังเดินทางมาเยือนอย่างไม่ขาดสาย แต่ในใจของคนที่เชื่อในพลังโบราณ คำถามหนึ่งยังคงอยู่ คำสาปของพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 ไม่สามารถถูกถอนจริงหรือไม่